ก็เลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับ ก็หลายๆเหรียญตอนนี้มาแล้วนะครับ Crypto Bull Run come back แล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าวันจันทร์นี้เป็นวันจันทร์ที่สดใสมากๆนะครับ มานา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Stack สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อ อี เอ็น เอ Sand pump กระจุกกระจายในตอนตอนนี้นะครับนะขึ้นมาค่อนข้างใช้ได้นะเพื่อนๆ Bitcoin แปดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มีสัญญาณที่ดีมาให้ดูกันด้วย รวมถึงถ้าเราดูทองคำนะครับพัมกระจุยกระจายนะฮะปาเข้าไป สามพันสามร้อย ไปปลาย สามพันสี่ร้อย ตามที่เห็นกันในตอนตอนนี้นะครับนะโกค่อนข้างแรงมากๆในขณะนี้แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เยี่ยมยอดมากๆสำหรับทองคำนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดเลยเพื่อนๆนับตั้งแต่ทองคำมีมาเลยนะครับถือว่าเป็น weekly info ที่เยอะที่สุดเลยในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างทองคำในตอนนี้ปกติแล้วเวลาที่มันมีกรณีแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะพอทองคำพัมเนี่ยเราก็เสียวแล้วว่ามันจะมีอะไรไม่ดีหลังจากนี้เพราะว่าทองคำก็ถูกมักจะเอาไปเป็นสิ่งที่เอาไว้พึ่งพาให้กับนักลงทุน หรือว่าพอแบบสถานการณ์ไม่แน่นอน trade war ไม่รู้ว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้น ถือทองคำก็ทำให้คนอุ่นใจมากกว่านะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเม็ดเงิน peak ขึ้นมาเป็น week ที่ดีที่สุดเลยนะฮะในตอนนี้ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวทรัมป์นะครับ ล่าสุดออกมาทวีตทำให้ทองคำพัมเลยนะฮะในตอนตอนนี้ ซึ่งเขาได้บอกนะครับว่า the golden rule of negotiation and success he who has the gold make the rule thank you นะครับนะเรียกได้ว่าคนที่ถือทองคำก็คือคนที่สร้างกฎนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ทองพัมมาเลย ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับนะว่าทองคำเนี่ยโอเคแหละอาจจะเป็นทองคำแท่ง หรือดิจิทัลทองคำก็เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะถ้าเราดูก่อนอันนี้ในเรื่องของ Bitcoin Strategic Reserve ของตัว Executive Order นะฮะของที่ทรัมป์เขาได้ออกมานะฮะในช่วงก่อนนั้นเนี่ยนะจากทาง White House นะฮะเขารู้อยู่แล้วนะครับนะว่า Bitcoin เนี่ยก็คือหมายถึง Digital Gold Bitcoin refer ถึง Digital Gold นะครับนะก็ถือว่าโอเคแหละทองคำแบบแท่งยุคเก่า โอ จี ไปก็ดีแล้วนะครับ แต่หลังจากนี้มันมีโอกาสเหมือนกันที่ทองคำจะนำ Bitcoin ไป ถ้าเราดูชาร์ตนี้จากทางคุณเดวิดฟอเร่นะครับ แล้วก็โจคอนซอตินะครับ ก็ถือว่าให้มุมมองน่าสนใจมากนะฮะเรียกได้ว่าทองคำดูเหมือนว่าจะนำ Bitcoin ประมาณ หนึ่งร้อย วันนะครับ อารมณ์เหมือน money supply อ่ะเพื่อนๆจะได้คุยกันมานานแล้วนะครับ เจ็ดสิบ วันหรือว่า หนึ่งร้อยแปด วันเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูแต่ดูเหมือนว่าใกล้จะตามไปแล้วนะในตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูทองคำเนี่ย lead Bitcoin หนึ่งร้อย วันนะครับ เป็นแบบนั้นจริงๆนะ คือโอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นลงตามกันเป๊ะๆ แต่เวลาที่เราซูมเอาออกมาเนี่ย มันค่อนข้างไปในทิศทางที่เดียวกันมากๆเลยนะครับ หรือว่า correlation มันเป็นบวกอยู่แล้ว ถ้าเราดูนะครับ เส้นสีส้มๆตรงนี้คือ Bitcoin เนาะ สีขาวคือทองคำนะครับ จะสังเกตได้เลยว่า ก่อนหน้านี้ที่มันไปนะครับ มันก็ไปตามๆกัน ตามๆกัน ตามๆกันเรื่อยๆอยู่แล้วฮะ ลงก็ลงเหมือนกัน ขึ้นก็ขึ้นเหมือนกัน และถ้ามันขึ้นแบบชาร์ตนี้จริงๆ คือนำบิตคอยน์เป็นหนึ่งร้อยวันเนี่ย แสดงว่ามาแล้วหรือเปล่า ในตอนนี้สำหรับบิตคอยน์ของเราฮะ เตรียมแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเนาะ อันนี้หลายคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่า Bitcoin ก็ break falling wedge มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับ แล้วก็เราก็รออยู่ว่าทองคำเมื่อไหร่จะ cool down นะครับ หรือว่าทองคำเมื่อไหร่จะจะพักหน่อยในช่วงหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูนะครับนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำพัก Bitcoin pump เมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำพัก Bitcoin pump ทองคำพัก Bitcoin pump ทองคำขึ้นอยู่ ถ้าทองคำพักหลังจากนี้เริ่มออกข้างเนี่ย Bitcoin จะพัมหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจับจ้องนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต Bitcoin สู้กับทองคำใน time frame week นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี บีบตัวมา สาม แท่งแล้วนะสาม week แล้วนะครับ ทองคำกับ Bitcoin time frame week นะ สู้กันอยู่ในตอนนี้ แต่ก็โอเคแหละ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ Bitcoin กับทองคำเนี่ย มันจะไม่เบรกนะ แต่ก็มีลุ้นอยู่เพื่อนๆ ถ้าเราดูเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่ามันเริ่มที่จะทำในเรื่องของ divergence มาแล้วนะฮะสำหรับ เอ่อ อาร์ เอส ไอ เพื่อนๆ เห็นปะจริงมาทำ divergence ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เป็นรอบปีเลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือ time frame week นะ ผมขอให้ดูตรงนี้นี่เลยฮะ Hidden Bull Div มาแล้วฮะ อันนี้คือราคา Bitcoin นะ อันนี้คือ Hidden Bull Div มาแล้วฮะ Hidden Bull Div รอบที่แล้ว Bitcoin pump จาก ห้าหมื่น ไปแสนหนึ่ง ก็คือชุดนี้เนาะ เมื่อก่อนเกิด Hidden Bull Div ตรงนี้ Hidden Bull Div รอบนี้ Hidden Bull Div มาอีกแล้วฮะ อาร์ เอส ไอ ทำ low ใหม่ แต่ราคายกตูด ต้องรอดูว่าจะเบรกขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะฮะ ซึ่งจะเบรกเนี่ยราคาบิตคอยจะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องไปเดาอะไรมากมายเพื่อนๆเลยดูว่าเขียวแดงนะฮะ ตอนนี้เขียวมาแล้วนะ เขียวมาเรียบร้อยแล้วก็ได้แจ้งไปใน Discord ตั้งแต่ก่อนเขียวแล้วสำหรับคนที่ support กันนะครับ ก็ถ้าหากใครต้องการ support ยินดีนะเพื่อนๆ สามารถกดปุ่มจอยเพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่ support ทีมงาน Crypto Dog นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ Bitcoin ไปที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ มีเขียวแล้วนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะไปกันได้ไกลขนาดไหนนะครับ แต่ก็เขียวรอบนี้ส่งผลให้เอาคอยหลายๆตัวตอนนี้เขียวเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวแจ้งไปใน Discord นะครับสำหรับเอาคอยตัวไหนที่ดูดีๆ ในตอนที่ Bitcoin เขียว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้า Bitcoin เขียว Bitcoin ไป เอาคอยส่วนใหญ่มันก็มักจะไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของ DXY นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าทำ low ใหม่นับตั้งแต่ในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะถ้าเราดูฮะเนี่ย สองพันยี่สิบสอง นะ April เลยนะฮะ ถือว่าโหดมากทำ low ใหม่ในรอบเป็นพันวันวันสำหรับ DXY นะครับหรือพูดง่ายๆแล้วว่าความแข็งของเงินดอลลาร์ต่ำที่สุดในรอบเป็นพันวันนะฮะ ซึ่งถ้าเราดูด้านล่างนี่คือ เอ็ม เอ ซี ดี ของ DXY นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ DXY เอ็ม เอ ซี ดี weak นะ ต่ำศูนย์เมื่อไหร่ ก็คือผมจะทำแท่งแบบนี้เอาไว้ DXY ต่ำศูนย์เมื่อไหร่ ผมจะทำแท่งแบบนี้เอาไว้ DXY ต่ำศูนย์เมื่อไหร่ ผมทำแท่งแบบนี้เอาไว้ทำ frame week นะ ดูรอบต่อปี สองพันยี่สิบ เรารู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น สองพันยี่สิบ รอบต่อปี สองพันยี่สิบสาม เอาขอไป สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ก็คือจุดสิ้นสุดของ bear run ก็คือตอนที่ดอลลาร์ลงไปต่ำศูนย์ฮะ บิตคอย pump จาก หมื่นเจ็ดพัน ไป เจ็ดหมื่น โอ้บ้าเลยนะเพื่อน หมื่นเจ็ดพัน ไป เจ็ดหมื่น นะฮะ ตอนปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน June ปีที่แล้วฮะ ดอลลาร์ต่ำศูนย์ บิตคอย pump จาก ห้าหมื่นเก้าพัน ไปแสนหนึ่ง รอบนี้ดอลลาร์ต่ำศูนย์แล้วนะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจบหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ